ด้วยความชอบมันก็จะเกิดกลิ่นควันนะคะเรามันจะมีกลิ่นหอมหอมที่แบบว่าหอมจากการคั่วนะคะแล้วก็เราจะคั่วแห้งๆอยากให้ทานคั่วไก่ไข่ลาวาจะเป็น signature ของน้ำซอสเส้นของเราของไก่หมักสูตรพิเศษของเราแล้วก็เป็นการอบไข่ลาวาแบบที่เราคิดค้นขึ้นมาเองนะคะชื่อธัญชุดานะคะบรรยาหาดค่ะเป็นผู้ที่ก่อตั้งร้านคั่วไก่ดาวทองขึ้นมานะคะเมื่อแปดปีก่อนคั่วไก่ของเรานะคะตอนแรกคือดาก็เป็นคนอาศัยอยู่เยาวราชมานานนะคะเราก็จะเจอร้านคั่วไก่อยู่ร้านนึงเราก็จะได้ไอดอลมาจากร้านตรงนั้นแต่เราก็มาลองทำดูนะคะแต่ feedback ที่แบบว่าเฮ้ยมีความต่างที่เราต่างกับไอดอลของเราเพราะเรามาทำด้วยความรักด้วยความชอบมันก็จะเกิดกลิ่นควันนะคะเรามันจะมีกลิ่นหอมหอมที่แบบว่าหอมจากการคั่วนะคะแล้วก็เราจะคั่วแห้งๆถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยจะเป็นการทอดซึ่งแต่ละที่ก็จะมีความอร่อยที่แตกต่างกันตัวที่เป็นไก่อะค่ะเราจะใช้เนื้อไก่สะโพกนะคะแล้วก็เลาะหนังเลาะกระดูกออกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นที่แบบพอดีคำนะคะแล้วก็มาหมักด้วยรสชาติที่เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะอันนี้การันตีเลยว่าไม่มีที่ไหนที่มีรสชาตินี้เพราะว่าเราคิดขึ้นมาเองและของเรามันจะนุ่มนะคะไก่เราจะนุ่มมีกลิ่นหอมเอ่อไม่ว่าจะเป็นกุ้งเราจะใช้กุ้งสดนะคะปลาหมึกเราใช้ปลาหมึกสดแล้วก็ปลาแซลมอนปลาแซลมอนของเราเนี่ยเราจะหั่นชิ้นเท่าๆกันทุกชิ้นเลยนะคะก็เป็นแซลมอนที่ได้มาตรฐานเป็นแซลมอนนำเข้านะคะจะไม่มีกระดูกเลยแนะนำให้ทานคั่วดาวทองเพราะเครื่องแน่นมากๆลูกค้ามาสั่งคั่วดาวทองเขาบอกว่าราคาเท่านี้เขานึกว่าจานเล็กๆพอมาเขาบอกโอ้โหเยอะมากเครื่องแน่นจริงๆโกยซีหมี่ของเรานะคะโดยทั่วๆไปเนี่ยโกยซีหมี่ลูกค้าจะมองว่าจะมีหน่อไม้หน่อไม้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าโกยซีหมี่ของเราเราจะไม่ใส่หน่อไม้เพราะเราจะเพิ่มเป็นพวกเห็ดหมี่ของเราจะเป็นหมี่กรอบทอดเองนะคะถ้าเป็นของทานเล่นนะคะของเราก็จะแนะนำทอดมันกุ้งนะคะทอดมันกุ้งของเราก็จะมีรสชาติสูตรพิเศษนะคะเป็นจ้อปูด้วยนะคะก็พวกนี้รสชาตินี้การันตีมาจากลูกค้าทั้งหมดเลยสำหรับที่นี่นะคะสาขาบางขุนนนท์นะคะเเราเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะท่านที่มาแถวเส้นจรัญนะคะหรือมาจะมาจากทางนู้นก็ได้อะค่ะเลี้ยวเข้ามาที่ถนนบางขุนนนท์เลยนะคะเข้ามาไม่ไกลมากค่ะเจอซอยสิบสามแล้วหาที่จอดรถได้เลยนะคะก็ร้านก็จะตั้งอยู่ตรงปากซอยเลยเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะหรือจะเข้าไปดูข้อมูลต่างๆในเพจคั่วไก่บางขุนนนท์ได้ช่องทางการสั่งนะคะก็จะมีแอป Robinhood นะคะ ไลน์ แมน wongnai ค่ะ Food Panda นะคะ Shopee Food อ่า Grab Food ทั้งหมดเรามีหกสาขานะคะลูกค้าใกล้ที่ไหนก็ไปอุดหนุนที่นั่นได้เลยนะคะรสชาติเหมือนกันมาตรฐานเหมือนกันเคี่ยวน้ำซอสด้วยตัวเองนะคะเผากระทะด้วยตัวเองรับรองการันตีค่ะเปรี้ยวปากรีวิว